จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำ
เหรอ ครับ ขออนุญาตอู้กับเมืองไหว้สาครับสวัสดีพี่น้องมวลมหาประชาชนครับ วันนี้หมู่เฮาเป็นตัวแทนของคนเจียงใหม่เป็นตัวแทนของกปปสจังหวัดเจียงใหม่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดเจียงใหม่ที่ฮักความถูกต้องและยุติธรรมครับ วันนี้ครับ มากันหลายท่านครับผมครับภานุพงศ์ครับหรือวลี่นะครับ ครับพี่กฤษครับผม คุณรักชาติ ชดาครับคุณพี่ชดา คุณลุงบวรนะครับที่ปรึกษา มาจากอ้ายแห่งหนึ่งท่านนะครับมาจากจังหวัดลำพูนครับอ้ายขยันวิพรมชัยครับ ครับ มาแห่งหนึ่งท่านครับตัวแทนคนสวนดอกรักประชาธิปไตยหรือโรงพยาบาลสวนดอกครับ ครับผม ครับ คุณนฤมลครับ ครับได้อีกหนึ่งท่านนะครับเสื้อชมพูนะครับคุณการนะครับเคยขึ้นเวทีนี้แล้วบ่อยๆนะครับแห่งท่านครับพี่นายนะครับสุพรรณษา และอีกหนึ่งท่านครับคุณชนัทนะครับวันนี้เราเป็นคณะทำงานของกปปสจังหวัดเชียงใหม่ครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทาง กลุ่มนะครับคชป.หรือว่าคณะกรรมการเพื่อการปฏิรูปจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการจัดกิจกรรมขึ้น เราได้มีการถูกทำร้ายโดยกลุ่มคนเสื้อแดงแต่บ่สวมเสื้อแดงครับได้สวมเสื้ออื่นมาทำร้ายหมู่เฮาอ้างความเป็นประชาธิปไตย วันนี้ครับเราจึงจะมาบอกว่าในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วคนเชียงใหม่ วันนี้ยังมีคนเชียงใหม่ที่หัวใจรักชาติและจังหวัดเชียงใหม่ที่บัจใจเป็นของคนเสื้อแดงครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีผู้บาดเจ็บหลายท่าน โดนถีบรถจักรยาน นะครับเจ็บเล็กน้อย แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ที่มีกลุ่มคนเชียงใหม่หัวใจรักชาติไปรออยู่ นะครับ ได้ไปรออยู่ที่นั่นที่บริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ได้มีกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้กระชากทำร้ายมุนยิงสองคนครับ โดยทำร้ายโดยผู้ชาย แม่ขนาดนะครับสองคน ทำให้ อาการนะครับล่าสุดพ้นขีดอันตรายนะครับท่านหนึ่งใส่หมวกกันน็อกกระจกบาดหน้ามดนะครับกระจกบาดหน้าอีกท่านหนึ่งค่อนข้างหนักต้องรักษาตัวถึงสามเดือนเพราะซี่โครงหักครับ นี่คือการกระทำที่ถูกต้องคือการกระทำที่ฮักประชาธิปไตยหรือ แล้วมาอ้างจังหวัดเชียงใหม่เป็นของคุณคนเดียวได้อย่างใด คนที่เปิ้นเห็นต่างออกมาคุณต้องฮือพื้นที่เปิ้นกา นี่คือประชาธิปไตย คุณครับ คุณเป็นลูกผู้ชายปอกก่อนกล้าทำกล้าออกมายอมรับเลย แล้วคุณปึ้ง คุณคนเจียงใหม่ก่อน ใส่ร้ายการออกมาทำของคนเจียงใหม่ของคนเจียงใหม่หัวใจรักชาติว่าบัดใจประชาธิปไตย แล้วคนเสื้อแดงของคุณมันประชาธิปไตยหรือ ภาพโยนก้อนหินโยนอิฐมอนรถกระจกรถแตกหลายคันนี่หรือประชาธิปไตย ในฉบับของคุณหรือเปล่า แม่นฉบับของคุณก็ครับคุณยิ่งลักษณ์ เพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวมีไอ้บ่าวของผมแห่งคนครับ จะมาเชิญชวนแล้วก็มาอู้กับเฮา นะครับเป็นหัวหอกนะครับของกปปสจังหวัดเชียงใหม่ที่จะออกมาร่วมกันทำกิจกรรมในวันที่สิบสองวันนี้ครับรีมาเป็นตัวแทนอุกรมาเล่าถึงเหตุการณ์แต่เหตุการณ์หนึ่งที่ลืมมาได้ คือเหตุการณ์ที่มีบุกบ้านเจ้าดวงเดือนณเจียงใหม่ คนไปบ้านคุณยิ่งลักษณ์ ว่าเป็นการยังอั้นยังอี้เป็นการบังคับสิทธิ์แล้วการไปบ้านเจ้าดวงเดือนณเจียงใหม่ไปด่าเสียเทเสียอู้บดีใส่เปิ้ลนะมันถูกต้องกอ เหยียดยามเปิ้ลนะ มันถูกแล้วหรือ เป็นยังใดปะล้ำปะเหลือ คุณใหญ่กับบ้านกับเมืองเจียงใหม่กะ วันนี้คนเจียงใหม่ตึงหลายแลที่มาเป็นตัวแทนวันนี้มาบอกไว้ฮื้อเลยว่าคนเจียงใหม่ฮักตระกูลณเจียงใหม่แล้วจะปกป้องตระกูลณเจียงใหม่ คุณมีสิทธิ์อะไรยังมาประกาศขับไล่ณเจียงใหม่ออกจากจังหวัดเจียงใหม่ ปั้นเป็น ผู้ก่อร่างสร้างเมืองเจียงใหม่ วันนี้คนเจียงใหม่จะออกมาปกป้องตระกูลณเจียงใหม่มีการอู้ว่าตระกูลชินวัตรอยู่ไปได้ณเจียงใหม่ก็อยู่ไปได้เฮ้ยมันหูกันไปคนเจียงใหม่จะเอาตระกูลไหนพบกับไอ้ผมครับ
สวัสดีครับ ผมคนเชียงใหม่ครับ ผมเป็นคนเชียงใหม่โดยกำเนิด ผมชื่อกฤษ ครับ ขออนุญาตพูดไทยแล้วกันนะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจนะครับ ทุกวันนี้ ชน เสื้อแดงเชียงใหม่เนี่ยเขาขึ้นมาเขาก็บอกว่าพยายามสร้างข่าวลวงว่ากปปสเชียงใหม่เนี่ยไม่มีคนเชียงใหม่โดยกำเนิดเลยสักคน แต่แดงสองแควเนี่ยนามสกุลหนึ่งก็ไม่เชียงใหม่แล้วไอ้เปรต แล้วมันจะเป็นคนเชียงใหม่ได้ไงสองแควอยู่ที่ไหน ครับ ทุกวันนี้ก็สร้างข่าวลวงนะครับ อย่างโน้นอย่างนี้สร้างข่าวมันหลอกหลอกกันเข้าไปนะครับแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ครับเสื้อแดง ก็หลงเชื่อหลงฟังนะครับ แต่ความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับทุกวันเนี่ย ที่ทักษิณบอกว่าเสียงปืนแตกเนี่ยจะนำฝูงชนเนี่ยผมไม่เห็นทักษิณจะออกมานำพวกคุณแม้แต่วันเดียวเลย แต่กำนันสุเทพทุกวันนี้กินอยู่กับเราเดินอยู่กับเรายืนอยู่กับเราพูดอยู่กับเราแล้วลูกพี่คุณไหนทักษิณมันหายไปไหน คุณปฏิเสธได้ไหมความจริงอันนี้ เราจะไม่พูดถึงอดีต เราจะไม่พูดถึงความหลัง กำนันสุเทพเป็นยังไงทักษิณเป็นยังไงแต่ความจริงวันนี้คือเราอยู่ด้วยกันสู้ด้วยกันแล้วเราจะเดินหน้าไปด้วยกันเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย ครับ ชาวเชียงใหม่นะครับมีความอัดอั้นตันใจ นะครับ บางครั้งคนกรุงเทพมาเริ่มใน Facebook ก็โพสต์ว่า ไม่อยากมาเชียงใหม่ละเชียงใหม่มันเมืองหลวงเสื้อแดง ไม่อยากมาเชียงใหม่ละเชียงใหม่มันมีแต่พวกหัวรุนแรง เคยถามบ้างไหมครับว่าคนเชียงใหม่จริงๆเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้าง อกกัดน้องน้ำตาตกในเพราะมีคนจันไรอย่างเงี้ยอยู่ในจังหวัด คนเราเนี่ยนะครับได้รับนามสกุลณเชียงใหม่ณลำพูนณระนองณนครเพราะต้นตระกูลของเขาทำความดีเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองถิ่นกำเนิดของเขาแต่ทุกวันเนี่ยณชินวัตรมันไม่มีเพราะมึงไม่เคยทำอะไรเลย ถ้ามึงแน่จริงอะ ถ้ามึงแน่จริงมึงออกมาทำความดีสักอย่างสิใครก็ได้ในตระกูลนี้ คนเชียงใหม่ก็รู้ดีว่ามันไม่มี ไม่มีเลยจริงๆผมบอกนะครับมันไม่ใช่ว่าคำว่าระบอบทักษิณต่อไปแล้วตอนนี้ มันเป็นคำว่าระบอบชินวัตร เพราะว่ามันกินกันทั้งตระกูลตระกูลครับ ก็เวลาเรามีน้อยครับเรามาไกลเวลาเรามีน้อยแต่ผมก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่า วันที่สิบสองเนี่ยที่เชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เราก็จะจัดเวทีกปปส ที่หอศิลป์มชนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับเพื่อประกาศให้คนทั่วประเทศไทยรู้ว่า กูไม่ทนและกูก็จะไม่ถอย และหลังจากนั้นหลังจากวันที่สิบสองพวกเราก็จะมาร่วมชุมนุมที่นี่ ขอบคุณครับ